สวัสดีครับ ก็จะมาสอนโหลดโปรแกรม SideSync และวิธีการใช้คร่าวๆนะครับ ก่อนอื่นก็เข้า Google เลยนะครับ พิมพ์คำว่า SideSync แล้วก็เข้าเว็บอันแรกเลย จะเห็นว่ามีดาวน์โหลดอยู่ 2 ตัวนะครับ ใครใช้ Mac ก็ ดาวน์โหลดของ Mac นะครับ ใครใช้Windows ก็ดาวน์โหลดของ Windows นะครับ อันนี้ของผมใช้ของ Windows ก็ กดดาวน์โหลด Windows นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ รอการดาวน์โหลด ครับ ก็ดาวน์โหลด กันเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็ กดเปิดเลยนะครับ เย่ กด next เลยนะครับ นี่เป็นข้อตกลงครับ กดอันบนนะครับ กด next เลย อันนี้ก็เป็นที่เราจะติดตั้งนะครับ ก็กด install ไป ก็รอสักครู่นะครับ ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ กด finish เลยครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็ถามว่าจะอัปเดตหรือไม่ก็อัปเดตไปเลยนะครับ ก็รอสักครู่อีกเช่นเคยครับ ก็ กดโอเคเลยนะครับ รอสักครู่ครับ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ กดโค้ดไป อันนี้ก็ทำการหา driver นะครับ ก็กดในโทรศัพท์นะครับ ที่เป็นแอป SideSync นะครับ ได้เฉพาะของ Android เท่านั้นนะครับของผมก็ขึ้นมาแล้วเป็น Galaxy Note 4 นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ แค่นี้ก็เชื่อมต่อแล้วครับ เห็นว่าเป็นหน้าต่างสีฟ้าขาวนะครับ มีทั้ง Gallery เพลง แล้วก็ ไฟล์ส่วนตัวนะครับ สามารถยังเพิ่มได้อีก นี้เรามากดดูตรง Phone Screen กันนะครับ ชึบ หน้าจอโทรศัพท์ก็จะดับไปนะครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนโทรศัพท์ของเราเลยนะครับ ก็เลื่อน ปกติ ทีนี้เรามาลอง ย้ายไฟล์กันนะครับ รูปลองย้ายรูปแล้วกันนะครับคลิก ค้างถ้าเกิดใครจะหลายรูปก็เลือกกันหลายๆรูปนะครับอันนี้จะลอง ลงดูเฉยๆนะครับคลิก double click นะครับ จะเป็นรูปสี ม่วงฟ้านะครับเหมือนตัวโปรแกรมเลยกดวางได้เลยนะครับ นี่ก็จะมาแล้วนะครับจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เปิดได้ปกติฮะ สามารถทำอย่างอื่นได้อีกไหม ก็ได้ครับดูวิดีโอ เล่นเกม ก็ได้นะครับ นี่ลองเล่นเกม นี่ เป็นแบบนี้ฮะ นี่ เก็บ ก็เล่นได้ตามปกติเหมือนทั่วไปครับ ประมาณนี้นะครับ ออก ดู YouTube ก็ได้นะครับ ส่วนมากนี้จะเน้นย้ายไฟล์มากกว่านะครับ โอเค เรามาดูตรง นี้กัน Gallery ก็กดเข้า Screen Phone เหมือนกันนะครับ เพลง ก็เข้าเหมือนกันเลยนะครับ โอเคครับก็ คร่าวๆเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ